อยากรู้ไหมครับว่าหินย่อยเบอร์หนึ่งและหินย่อยเบอร์สองเนี่ยคืออะไรและเอาไปใช้งานยังไง หินย่อยเบอร์หนึ่งก็คือมีหินขนาดโตสุดอยู่ที่ประมาณไม่เกินเศษสามส่วนสี่ใช้สลับผสมคอนกรีตสลับงานโครงสร้างขนาดเล็กอย่างเช่นเทพื้นคานเสา ส่วนหินย่อยเบอร์สองก็คือหินย่อยที่ขนาดโตสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้ว ใช้สลับผสมคอนกรีตสลับงานโครงสร้างขนาดใหญ่ที่ต้องการรับ คอนกรีตกำลังสูงอย่างเช่นงานเขื่อนงานถนน อาจจะมีการผสมระหว่างหินย่อยเบอร์หนึ่งและหินย่อยเบอร์สองเพื่อให้เกิดขนาดคละที่ดีเราเรียกว่า well grade ก็จะมีขนาดใหญ่และขนาดเล็กลดหลั่นกันไปในการผสมคอนกรีต ก็จะทำให้คอนกรีตเนี่ยสามารถรับแรงได้มากขึ้นดีขึ้น แข็งแกร่งขึ้น จะนำหินไปทดสอบ อันที่หนึ่งก็คือทดสอบโดยวิธี หาการสึกหรอทางกล หรือที่เราเรียกว่าการทดสอบลอสแองเจลิสก็เอาหินใส่ไปในเครื่องแล้วก็ให้ลูกเหล็กตีเนี่ยดูว่า ความสึกหรอเนี่ยจะต้องไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันที่สองก็คือมีการทดสอบด้วยวิธีทางเคมีก็คือเอาหินเนี่ยไปแช่ด้วยโซเดียมซัลเฟตประมาณห้ารอบ ดูว่าหินเนี่ยถูกกัดกร่อน การกัดกร่อนจะไม่เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ และอันที่สามเนี่ยหินย่อยเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยจะมีสเปคอย่างเช่นของกรมชลเนี่ยก็จะมีสเปคกำหนดไว้ว่าขนาดคละจะต้องเป็นไปตามนี้ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ